พบกับรายการ Living Life รายการที่จะ นำเราเฝ้าเดี่ยว และศึกษาพระวจนะของพระเจ้า กับผมอาจารย์วิชิต สมมาตรนะครับ วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมโรมนะครับบทที่ 14 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 12 ครับ
โรมบทที่ 14 ข้อ 1 ถึง 12
จงต้อนรับคนที่ยังมีความเชื่อน้อยอยู่ แต่ไม่ใช่เพื่อให้โต้เถียงกันในเรื่องที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว คนหนึ่งถือว่าจะกินอะไรก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งที่มีความเชื่อน้อย ก็กินแต่ผักเท่านั้น อย่าให้คนที่กินนั้นดูหมิ่นคนที่ไม่กิน และอย่าให้คนที่ไม่กินตัดสินคนที่กิน เพราะว่าพระเจ้าทรงยอมรับเขาแล้ว ท่านเป็นใครจึงกล่าวโทษบ่าวของคนอื่น บ่าวคนนั้นจะตั้งมั่นหรือจะล่มจม ก็สุดแล้วแต่นายของเขา และเขาจะตั้งมั่นแน่นอน เพราะว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสามารถให้เขาตั้งมั่นได้ คนหนึ่งถือว่าวันหนึ่งดีกว่าอีกวันหนึ่ง แต่อีกคนหนึ่งถือว่าทุกวันเหมือนกัน ขอให้ทุกคนมีความแน่ใจ ในความคิดเห็นของตนเถิด คนที่ถือวันก็ถือเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่กินทุกสิ่งก็กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาขอบพระคุณพระเจ้า และคนที่ไม่กินก็ไม่กินเพื่อถวายพระเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และยังขอบพระคุณพระเจ้า เราไม่ได้อยู่เพื่อตัวเอง และเราไม่ได้ตายเพื่อตัวเอง ถ้าเรามีชีวิตอยู่ ก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า และถ้าเราตายก็เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรามีชีวิตอยู่หรือตายไปก็ตาม เราก็เป็นคนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เอง พระคริสต์สิ้นพระชนและคืนพระชนอีก เพื่อจะได้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนตายและคนเป็น แต่ตัวท่านเล่า ทำไมจึงกล่าวโทษพี่น้องของท่าน หรือท่านผู้เป็นอีกฝ่ายหนึ่ง ทำไมท่านจึงดูหมิ่นพี่น้องของท่าน เพราะว่าเราทุกคนต้องยืนอยู่หน้าบัลลังก์พิพากษาของพระเจ้า เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เรามีชีวิตอยู่ตราบใด ทุกคนจะคุกเข่ากราบเรา และทุกลิ้นจะสรรเสริญพระเจ้า ฉะนั้นเราทุกคนจะต้องทูลเรื่องราวของตัวเองต่อพระเจ้า
ความปกติใหม่หรือที่เราเรียกว่า New Normal คือลักษณะชีวิตที่เปลี่ยนไป อันเป็นผลมาจากโควิด -19 หรือโคโรนาไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่สร้างความเสียหายและความหวาดกลัวให้กับผู้คนจนเกิดพฤติกรรมใหม่ๆนะครับและพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติเช่นแต่ก่อนเราไม่ได้ใส่แมสเวลาเดินไปไหนมาไหน ปัจจุบันเราก็ใส่แมส เราไม่ค่อยได้ล้างมือแอลกอฮอล์แต่ปัจจุบันก็ล้างทั้งเข้าทั้งออกจากบ้าน แล้วก็พกแอลกอฮอล์ติดตัว สิ่งเหล่านี้เป็นพฤติกรรมใหม่ หลังจากที่เรา ประสบกับ วิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 ความปกติใหม่เหล่านี้ เป็นเรื่อง ที่ธรรมดานะครับ เมื่อเรา เจอกับโรคภัยเหล่านั้น ผมคิดถึงความปกติใหม่ในฝ่ายวิญญาณ หลังจากที่เราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้ว มีบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปในชีวิตของเราซึ่งบางครั้งเราไม่ได้กระทำเราไม่เคยทำสิ่งนั้นมาก่อนเราไม่เคยคิดอย่างนี้มาก่อนแต่สิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า สวมทับชีวิตของเราสถิตอยู่ในเราเปลี่ยนแปลงภายในเราเกิดเป็นความปกติใหม่ ในชีวิตของเรานะครับอาจารย์เปาโลได้บอกถึงความปกติใหม่ไว้จากพระคำของพระเจ้านี้อย่างน้อย3ประการด้วยกันนะครับ ความปกติใหม่อย่างแรกก็คือชีวิตจากที่เคยตัดสินคนอื่นกลับกลายเป็นชีวิตที่ไม่ตัดสินพี่น้องในข้อที่3เขามีวิสัยทัศน์ใหม่มีมุมมองใหม่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในคริสตจักรนะครับเราจะพบว่ามีทั้งคนที่มีความเชื่อน้อยบางคนก็มีความเชื่อมากนะครับบางก็อ่อนแอ บางก็แข็งแรง บางเชื่อพระเจ้ามายาวนานนะครับแต่บางก็เพิ่งเชื่อพระเจ้าได้ไม่นานนัก อาจารย์เปาโลแนะนำว่าเราไม่ควรนำความแตกต่างเหล่านี้มาตัดสินพี่น้องของเรา เราควรจะเห็นอกเห็นใจเขาเหล่านั้น และหาทางเสริมสร้างกันและกันให้เติบโตซะดีกว่า มุมมองต่อพี่น้องของเขาจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับหลังจากที่รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและยิ่งเติบโตขึ้นเรื่อยๆเราจะมองเห็น ไม่ใช่ความบกพร่องของคนอื่นนะครับแต่เราจะพยายามช่วยเหลือทั้งความบกพร่องของเราและคนอื่นให้สามารถเปลี่ยนแปลงใหม่และพัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้ นั่นควรจะเป็นความปกติใหม่ในชีวิตของเรา จากที่เคยมีวิสัยทัศน์ที่ไม่ถูกต้อง มามีวิสัยทัศน์ใหม่ นะครับแต่ก่อนเราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวแต่วันนี้เราเห็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่จริงก็คือจริงสิ่งที่ไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีวิสัยทัศน์ใหม่เมื่อเรารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นความปกติใหม่ในพระคริสต์ อย่างที่สองนะครับก็คือชีวิตที่ ทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้านอกจากมีวิสัยทัศน์ใหม่แล้วเรายังมีเป้าหมายใหม่ด้วย ในข้อที่6นะครับบอกว่าให้ชีวิตของเราทำทุกสิ่งเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า แต่ก่อนเราเคยทำตามใจตัวเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ก่อนเคยบำรุงบำเรอเนื้อหนังและตัณหาความอยากของตนเองอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ทรัพย์สินเงินทองมากมายอยากได้สุขภาพที่แข็งแรงนะครับเราทำสิ่งเหล่านี้เพราะความปรารถนาของตัวเราเอง แต่เมื่อเราได้รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์และชีวิตของเราได้รับการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติใหม่เกิดขึ้น เป้าหมายก็ใหม่ไปด้วยไม่ได้เป็นเป้าหมายเดิมอีกต่อไปแต่ก่อนทำเพื่อตัวเองแต่ตอนนี้เรามีชีวิตเพื่อถวายเกียรติต่อพระเจ้าเป้าหมายของเราไม่ใช่ของเราอีกต่อไปนะครับแต่เป็นของพระเจ้า การทำงานเปลี่ยนไปครับ เมื่อเรารู้จักองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะเราไม่ได้ทำงานเพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงตัวเราเองเพียงเท่านั้น แต่การทำงานของเราเพื่อจะให้งานนั้นถวายพระเกียรติต่อพระเจ้าด้วย การร้องเพลงก็จะเปลี่ยนไปนะครับไม่ได้ร้องเพลงเพื่อจะอวดอ้าง ว่าฉันเก่งมีน้ำเสียงที่ไพเราะมีเทคนิคการร้องที่ดี การร้องเพลงในคริสตจักรจะกลายเป็นให้พระเยซูคริสต์เป็นศูนย์กลาง จะร้องเพลงด้วยใจของเราจากจิตวิญญาณและความจริงให้พระเจ้าได้รับเกียรติ การเรียนของก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะแต่ก่อนเรียนเพื่อจะได้เกียรตินิยมนะครับ แต่เมื่อเรารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เราเรียนเพื่อจะให้เกียรติ ให้พระเจ้าเป็นที่นิยม ความเปลี่ยนแปลงนะครับเป็นความปกติใหม่นอกจากเราจะมีวิสัยทัศน์ใหม่แล้วมีเป้าหมายใหม่แล้ว อาจารย์เปาโลยังแนะนำเราต่อไปในข้อที่8คือ ชีวิตที่เป็นขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือมีความหวังใหม่ ชีวิตที่ไม่ได้เป็นของตัวเราเองนะครับ เป็นชีวิตที่พระเจ้าประทานให้อาจารย์เปาโลเคยบอกกับว่าข้าพเจ้าตายแล้วกับพระคริสต์ ชีวิตซึ่งมีอยู่ณปัจจุบันนี้ไม่ใช่ของข้าพเจ้าอีกต่อไปแต่เป็นของพระคริสต์ต่างหาก ชีวิตของเราตายแล้วนะครับบนกางเขนกับองค์พระเยซูคริสต์นั้นณวันนี้ชีวิตที่อยู่ภายในเราคือชีวิตขององค์พระเยซูคริสต์ พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเลิกหดหู่ได้แล้วครับ บางครั้งเรารู้ว่าเรามีความไม่สมบูรณ์ในชีวิตบางอย่างเราทำได้บางอย่างเราทำไม่ได้ บางอย่างเราพยายามเต็มที่แล้วแต่ได้แค่นี้เองอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ ชีวิตของเราไม่ได้เป็นของเราอีกต่อไปชีวิตของเราเป็นขององค์พระเยซูคริสต์แล้วพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราแล้ว พระองค์จะทรงโปรดกระทำสิ่งที่เราทำไม่ได้นั้นให้เป็นจริงให้เป็นได้เมื่อองค์พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราเราไม่มีสิทธิ์ทำร้ายตัวเองอีกต่อไปนะครับ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะ ดูถูกดูหมิ่นชีวิตของเราเองอีกต่อไปเพราะอะไรครับเพราะชีวิตของเราเป็นของพระเยซูคริสต์แล้ว พี่น้องครับ ความปกติใหม่สำหรับผู้ที่รู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์แล้วเขาจะไม่ตัดสินพี่น้องเพราะเขามีวิสัยทัศน์ใหม่ เขาจะทำทุกสิ่งเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าเพราะเขามีเป้าหมายใหม่ ชีวิตของเขาจะเป็นขององค์ผู้เป็นเจ้าเพราะเขามีความหวังใหม่แล้ว ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนบนกางเขนเพื่อเราทั้งหลาย และประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์มาแก่เราทั้งหลาย ทำให้เราทั้งหลายมีชีวิตใหม่ ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามีวิสัยทัศน์ใหม่ มีเป้าหมายใหม่ มีความหวังใหม่ ที่จะเป็นไม่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปขอพระคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดอยู่ด้วยกับเรา และเป็นความหวังของเราตลอดไปในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนครับผม CGNTV ก็ได้ทำคอนเทนต์ต่างๆมาที่เป็นประโยชน์ให้กับคริสตจักรมากมายนะครับรวมทั้งท่านที่เห็นว่าการเฝ้าเดี่ยวใน Living Life เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทั้งใน Facebook และก็ใน YouTube เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ